สวัสดีครับวันนี้ผมไก่ SC ก็มาพบกับแบ่งปันพระแท้ EP ที่ 14 นะครับเป็นพระแท้ที่ราคาจับต้องได้แล้วก็เล่นหากันนะครับและก็รับประกันพระแท้ให้ทุกองค์นะครับมาที่องค์แรกครับ องค์นี้จะเป็นอธิบดีเมตตามหาลาภ40นะครับ แล้วก็เป็นหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทององค์นี้ก็แท้ทันหลวงปู่นะครับแบ่งปันในพารา1ใบเทา พระมเหสวนนะครับเนื้อตะกั่วนะครับเป็นของหลวงปู่แพ้วปวโรนะครับผสมเนื้อระฆังเก่าสร้างปี 2552 นะครับ องค์นี้ก็ค่อนข้างจะสร้างน้อยและหายากนะครับ แบ่งปันในพารา2ใบเทา หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับบล็อกคอ5เส้นปี 17ครับแท้ทันหลวงพ่อนะครับ มาพร้อมเลี่ยมทองคำแล้วเรียบร้อยแบบนี้นะครับแบ่งปันในพารา5ใบเทา เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อรวยนะครับเนื้อเงินลงยารุ่นเสาห้ารวยมหาบารมีนะครับ องค์นี้จะมีพร้อมกล่องเดิมให้นะครับเหรียญสวยๆแบบนี้นะครับแบ่งปันในพารา2ใบเทา ปิดตาจัมโบ้1หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะครับอันนี้เป็นย้อนยุคนะครับเป็นมวลสารเก่าค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับท่านที่งบประมาณน้อยๆนะครับ องค์นี้ใช้แทนที่แท้และทันได้เลยเพราะมวลสารเก่าเยอะมากนะครับ รุ่นเบญจมหาลาโภนะครับสร้างปี 2565 เป็นตะกรุดเงินคู่นะครับ number นะครับองค์นี้ number 45 นะครับ แบ่งปันในพารา2ใบเทา หลวงปู่ค่ำวัดบางว่าเนื้อเงินปี 2537 นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับแบ่งปันในพารา15ใบแดง นะครับใต้ลมเย็นเหลียงหลวงปู่ทวดนะครับนี่อันตรายนะครับสร้างปี 2526 เป็นหนึ่งในรุ่นยอดนิยมของหลวงปู่ทวดนะครับองค์นี้แบ่งปันในพารา2ใบเทา ปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพีนะครับองค์นี้จะเป็น รุ่น108ปีนะครับพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับนี่พร้อมกล่องเดิมๆนะครับแบบนี้แบ่งปันในพารา8ใบแดง รวยทันใจหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ ปี 2558 เป็นหนึ่งในรุ่นยอดนิยมนะครับ เป็นเนื้อทองแดงลงยานะครับ มาพร้อมเลี่ยมทองพร้อมใช้แบบนี้เลยนะครับ แบ่งปันในพลา 7 ใบเทา สุขใจหลวงปู่หลิววัดลาดจังทองสร้างปี 2537 เป็นหนึ่งในรุ่นยอดนิยมของหลวงปู่นะครับ มาพร้อมเลี่ยมทองคำแท้พร้อมใช้นะครับ เป็นบล็อกบอลนิยมด้วยนะครับ องค์นี้แบ่งปันในพลา 15 ใบเทา ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเป็นพระแท้นะครับ สากลนิยมเล่นหากันนะครับสำหรับ ท่านใดที่อยากสะสมพระแท้นะครับ ผมดูแลให้นะครับ อย่างอื่นไม่ต้องสนใจครับ ผมประกันให้ทุกกรณีนะครับ วันนี้ไก่ที่ต้องขอตัวเพียงแค่นี้สวัสดีครับ